ดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ นี่ก็เอาดอกกล้วยไม้มาฝากนะคะเพื่อนๆมีอยู่ต้นเดียวนี่ค่ะเพื่อนๆช่อเดียวนี่ค่ะเพื่อนๆทักทายเพื่อนๆทุกคนนะคะ ทักทายเพื่อนๆยามสายๆกันค่ะ เอาดอกกล้วยไม้มาฝากค่ะเพื่อนๆนี่ก็จะเป็น เครือ เครือกล้วยไม้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะนี่ดอกมันค่ะเพื่อนๆ อันนี้ดอกเครือแบบนี้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะต้นเป็นเครือแบบนี้นะคะนี่ดอกมันค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ นี่ดอกเขาค่ะเพื่อนๆ อันนี้เขาจะเป็นเครือแบบนี้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะครับครับ
แม่ แม่ นี่
ครับ
ชะอมอ่ะ
ชะอม <laughs> ไม่ใช่
ฮะ
ดอกเข็มอันนั้นดอกเข็มลูก
ฮะ
อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆอันนี้ดอกเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะดอกอันนี้ก็อยู่นี่ด้วยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะฮะ
อะไรอ่ะ นี่นี่
ไหนอ๋อดอกครับเม็ดมันอันนี้ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะดอกเขาสวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆฮะ
แม่น่ะ แม่น่ะ แม่อะไร อ่ะ แม่อะไร
เม็ดดอกเข็มลูก
มันตกเข็นบ่
ครับลูก นี่ค่ะเพื่อนๆอันนี้ดอกอันนี้ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะเพื่อนๆอยากให้ดูค่ะอยากให้ดูความสวยงามของเขาค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆโอ้ย นี่ค่ะทักทายเพื่อนๆทุกคนค่ะ น้อยค่ะเพื่อนๆน้อยถึงจะมีดอกค่ะอันนี้ก็ดอกหนึ่งค่ะเพื่อนๆอยู่ฝั่งนี้ค่ะ อยู่ฝั่งนี้ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ
ไม่ไหว
ดอกเขาอยู่ฝั่งนี้ค่ะเอาไม่เห็นอ๋อนี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆครับลูก
มัน มันแดงแล้วอ่ะ นี่
คร
มันัแดงแล้วอ่ะ
บ ครับลูกอันนี้ค่ะเพื่อนๆเป็นเถาอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ
มันแดงแล้วอ่ะ มันเจ็บอ่ะ
นี่ค่ะ
มันเจ็บ เบาๆแล้วอ่ะ
สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ
เห็นไหม
อันนี้ก็จะเป็นเครือแบบนี้
ไม่ได้อ่ะ
อันนี้สงสัยเขาแก่แล้วค่ะเพื่อนๆ
อี
แก่แล้วถึงจะมีดอกนี้ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ทักทายเพื่อนๆทุกคนนะคะทักทายเพื่อนๆยามยามสายๆค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็น เครือแบบยาวๆค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นแบบรูปหัวใจค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ใบแบบรูปหัวใจค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ อันนี้ยังไม่มีดอกนะคะเพื่อนๆอันนี้ นี่ยังไม่มีดอกค่ะอันนี้มีดอกแล้วค่ะเพื่อนๆก็ทักทายเพื่อนๆทุกคนค่ะ
เอา
เอาบรรยากาศดอกกล้วยไม้มาฝากนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นเครือกล้วยไม้แบบเถาค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ
เอา เอา เอาไปไหนอ่ะ
นี่ค่ะเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีทักทายเพื่อนๆทุกคนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้น ต้นอะไรต้นมะปรางค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นต้นมะปรางนะคะเพื่อนๆเป็นต้นมะปรางค่ะ ค่ะต้นมะปรางนะคะ
เทไว้มาแล้ว
อืม นี่ นี่
แม่
ครับอ๋ออ๋ออันนี้
มาเนี่ย
อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นต้นดอกเข็มนะคะเพื่อนๆ นี่น้องพอก็จะชอบเล่นดอกเข็มครับ
นูน
นี่เม็ดมัน
นูน
ครับนี่
อันโดนูนอ่ะ
ครับต้นนู้นไหนลูก
นูน
ครับอ๋อต้นนู้นอ๋อต้นนู้นต้นนู้นค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ดอกมันนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ
มันไม่มีอ่ะ
ดอกเขา ฮะ
นูน
ครับ
นี่เม็ด
ครับครับเม็ดมันเม็ดดอกเข็ม
เข็ม นูนอ่ะน่ะเอานูน
ฮะ อืม
ไม่แก้หน่อยอ่ะ
ไหนล่ะอ๋ออันนี้
นูน
นี่เหรอ
เก็บแขน
อ้าว
น้ำ
อ้าว
ใน
นี่ค่ะขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะขอบคุณมากมายเลยค่ะขอบคุณค่ะ